แล้วตัวน้อยๆ ปานนี้ สมัยนั้นแล้ว อยู่แล้ว นั่งคั่วอยู่หั่น มึงสมัยนั้นแล้ว สมัยนั้นแล้ว จับแล้วจับอีกอยู่ บายแล้วบายอีกอยู่
เฮ็ดจังซี่ ไปเฮ็ดหยังเนี่ย
แม่นวล
ครับ
โอ้ เพิ่นคั่วเข้าทางใน
แม่นวล
แม่นวลลาวคั่วเข้าทางใน เฮาคั่วออกทางนอก
แม่นวล
เห็นบ่ เอาเพิ่นคั่วเข้าไปหาอันคอมันแหม แล้วก็ปาดเลย
แม่นวล
ง่ายกว่าดอก
แม่นวล
ครับ
มันมาใช้
แม่คั่วปลาซอยย่า ย่าสิบ่แล้ว
บ่แล้วแท้มื้อนี้ ออมนั่งคั่วอยู่นะจนออมเมื่อยแล้ว ได้ปลาหว่างโลเดียว โลกว่านี่ล่ะ ปลาขาวอะ บัดนั้นคั่วจนวิน พุ้นน่ะ
ไปคั่วยากอีหยัง ตาคั่วปลา
<laughs>
ลาวเซียนแล้ว
เบิ่งเนี่ยเบียง ใครแต่ลาวเว้ามือฮีดเอาโลด
ลาวเฮ็ด เห็นบ่ ลาวเฮ็ดปลากะยัง ปักปักปักไปแล้วล่ะ โอ้ย ตัวเฮ็ดจังได๋ก็บ่เป็น
มันจะคาบคอเด้อ